สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพามาดูเลขเครื่อง TOYOTA SOLUNA นะครับ เป็นเครื่อง 5A 1,500 cc จดทะเบียนเมื่อปี 2544 นะครับ ไปดูกันเลยครับผม เลขเครื่องของเขายืนดูที่หน้ารถได้เลยนะครับ อยู่ข้างท่อไอเสีย
ไหนโทรโทร โทรวะไม่มีโทร
นี่นะครับ รถท่านผู้ชมท่านใดที่สกปรก เปื้อนขี้โคลนเปื้อนขี้ดินก็หาแปรงมาถูก่อนนะครับ
น้ำมันได้ไหม
แปรงลวด ถูทำความสะอาดนะครับ จะได้เห็นได้ชัดนะครับ นี่คือตำแหน่งเลขเครื่องของเขานะครับ เครื่อง 4A ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 5A หรือ 4A ลักษณะเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเลขตัวถังก็ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
กระจกหน้า
รถท่านผู้ชมท่านใดที่ หรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถมือสองก็ให้ ตรวจสอบเลขเครื่องเลขตัวถังให้ตรงกับเอกสารนะครับ เพราะว่ารถมือสองบางคันก็ ไม่ตรงกับเอกสารนะครับ ก็ไม่สามารถต่อภาษีหรือโอนได้นะครับ ตรงนี้ก็ตรวจสอบให้ดีด้วยนะครับ นี่นะครับคือ TOYOTA SOLUNA นะครับ ส่วนวันนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผม คลิปหน้า ท่านผู้ชมอยากทราบเลขเครื่องรุ่นอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับผม